เอาพร้อมนะทุกคน จ้า อ่ะพี่สาย
ครับ
ต้องต้องเปลี่ยนตัวเองมาอยู่ในกองที่มีผู้หญิงบ้างเป็นไงบ้างของการทำงานในซีรีส์เรื่องนี้
ก็ ก็เกรงๆนิดนึงตอนแรก เพราะว่าเอ่อแบบไม่ค่อยคุ้นกับบรรยากาศ เพราะว่าเราไปอยู่กับแก๊งผู้ชายซะเยอะอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าก็โชคดีที่ได้เวิร์กช็อปกับน้องปันปันก่อนกับแพรวก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับก็มีมีแบบละลายพฤติกรรมนิดหน่อย
มันมีความยากยังไงในการเข้า character ตัวละคร ครับ
สำหรับอินดี้อ่ะไม่ได้รู้สึกว่ายากมาก เพราะว่า อาจจะด้วยความแบบ มีความใกล้ตัวบางอย่าง แบบเป็นเกี่ยวกับรถเกี่ยวกับขับมอไซค์เกี่ยวกับอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เลยแบบไม่ได้ปรับตัวยาก
เมื่อกี้เห็นบอกว่าแบบต้องจัดการกับน้องแพรวอะไรในในในเรื่องอะนะฮะ
ครับ
เรื่องเราฟัดฟันสนุกกันขนาดไหนในการถ่ายทำ
คือต้องบอกว่าจริงๆอ่ะเรื่องมายาทั้งคู่จะดราม่ามีปัญหามีอะไร แบบทุกคนเลย แต่พอเราเราอ่านไปแล้วเราเจอกับแบบเวลาอินดี้เจอเจอตัวเอ่อ เจอกับแพรว มันจะมีความแบบดราม่าคือหายไปเลย ตีกันแบบไม่สนใจว่าใครจะทำอะไร มันก็จะเป็นอีกอีกมูดหนึ่งเหมือนเป็น เป็นแบบว่าแวะให้คนหายใจจากดราม่าหน่อย
ความเป็นความเป็นอินดี้ที่มอง เออ มองเขาจะมันแตกต่างไหม
กับตัวเรา
กับตัว
มองกับตัวเรา
กับตัว
ไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยมีบางมุมเฉยๆที่รู้สึกว่ามันต่างบ้าง กับ ต่างนี่ก็คือ อาจจะเรื่องเรื่องที่ปัญหาที่เราเจอหรือว่าเราช่วยตัวนางเอกเขาอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งมันก็เป็นปัญหาที่ในจริงๆในชีวิตประจำวันเราก็ไม่ได้เจอเลย
มันคล้ายเหมือนเวลาตัวละครอลันมองเจมไหม
ไม่เลย
ไม่เลยคนละเรื่องเลยใช่ไหมต้องต้องอีกมูดหนึ่งเลย
ไม่เลย ใช่ อันนี้มันเป็น เพื่อนรัก ตั้งแต่เด็ก อะไรอย่างเงี้ยครับ เป็นเพื่อนจากเริ่มต้นจากความเป็นเพื่อนจนแบบดูแลกันจนแบบรักเขาอะไร ไม่ไม่เหมือนกับเจมอะไร
สนุกไหมที่หลังการมาเล่นในการทำได้ซีรีส์เรื่องต่าง
ก็สนุกสนุกดีเพราะว่ามันก็เหมือน เราก็ได้เล่นบทอะไรใหม่ๆได้เจอกับตัวละครใหม่
ช่องใหม่ๆกับพี่สาย
ๆอะไรครับ
ช่อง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 ในซีรีส์ในซีรีส์อย่างนี้กับพี่สายเป็นไง
สำหรับผมในในเรื่องนี้อ่ะ อืม ยังไงดี
ความแปลกใหม่ที่เราจะต้อง
ประมาณที่เราเจอ
เรียนรู้กับมันกับซีรีส์เรื่องนี้
เรียนรู้กับมัน อย่างที่บอกว่าบางอย่างมันไม่ได้ไม่ได้ไกลตัวมากก็เลยรู้สึกว่า ไม่ไม่ได้ ไม่ได้แบบว่ามีอะไรที่มันจะต้อง ลงไปลึก กับการศึกษาตัวละคร แต่ว่าก็ก็อย่างที่บอกมันก็จะมีปัญหาบางบางอย่างที่เราก็ต้องต้องคิดว่าแบบถ้ามันหนักขนาดนี้ เป็นที่จะทำยังไง
ต้องเล่นในรุ่นใหญ่ๆหลายคนเหมือนกันไงพี่สายได้เรียนรู้ได้อะไรจากเขามาบ้าง
จริงๆก็บอกเลยเรื่องนี้ผมเจอนักแสดงน้อยมาก
เอ้าจริงเหรอ
ใช่ผมแทบ
ไม่รู้เลย
แทบจะเป็นแบบ เบื้องหลังของ ของตัวเมย่า อืมคอยดันคอยแบบคอย support เขาอยู่ข้างหลังมากกว่า
แต่แต่ไม่ได้ไปเจอพ่อไปย่า
เจอเจอแน่ๆครับ
เนี่ย
ก็
ไม่กันนะ
เจอก็ไม่ได้ไม่ได้คุยด้วยซ้ำเหมือนเจอผ่านๆเจออะไรเงี้ยเฉย
ไม่ได้ไม่ได้สิ่งที่ต้องไปปะทะหรือว่าอะไรกัน
ใช่ครับตัวที่ไม่ได้ในเรื่องนี้อย่างที่บอกว่าคนอื่นเขามีปัญหามีอะไรหมดตัวที่ไม่ต้องไปปะทะกับใครเลย
สมัครแค่กับ
ใช่มาแล้วทำงานอย่างเดียว
เดียว อ่ะใหม่ใหม่เรื่องหนึ่ง
ครับ
พี่เบฟ
ครับผม
ตอนนี้ไป อี พี ไหนแล้วพี่สาย
ตอนนี้ อี พี สี่ แล้วก็ เสิร์ฟหวานละจากขมกลับมาหวาน ก็รอดูต่อไปเพราะว่า มันยังอีกยาวไกล
เป็นไงบ้างสำหรับพี่สายสำหรับซีซั่นสองแล้วเบฟ
ก็สนุกครับสนุกรู้สึกว่า สนุก กว่า ตั้งแต่การทำงานแล้วสนุกกว่าตอนที่เป็นซีซั่นหนึ่งเพราะว่าเรื่องราวมันเข้มข้นมากขึ้นแล้วก็ ตัวอลันได้ได้มีมุมอื่นได้เล่นมากขึ้น
แสดงว่าตัวอลันมีมีหลายช่องมีหลาย layer ที่จะต้องเล่นใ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 นซีรีส์ตอนนี้
ใช่ครับในในซีซั่นสองเพราะว่าจากที่อลันจะกลายเป็น คนที่คอย support น้องเฉยๆหรือคอยตามตามแก้ปัญหาให้น้องๆหรือแบบมึนๆอะไรเงี้ยซีซั่นนี้อลันจะเป็นคนที่ ลงไปจัดการด้วยตัวเองแบบจริงจัง แก้ปัญหาเองโดยที่ไม่ปรึกษาใครอะไร
เสิร์ฟหวานนานเลย ที่จะได้เห็น
เวลาหวานมันก็หวานมากอ่ะ
เออ
แต่เวลาขมก็แบบ
เออผมปี
ขมปีอยู่
แฟนๆว่าไงบ้างแฟนๆว่าไงบ้าง
เออ ก็ พอมีน้องพลเขาก็ จองหัวผมอยู่ กากบาทหัวผมอยู่ก็ แต่พอเสิร์ฟหวานเขาก็โอเค ใช่ แต่ก็ต้องรอดูต่อไปเพราะ ในซีซั่นนี้บอกเลยว่ามันไม่ใช่แค่คู่ผมมันเป็นคู่ ใช่หลายรส รอดู
ความเข้มข้นที่จะมีต่อไปหลังจาก อี พี ห้า อี พี หกจะไปเรื่อยๆเลยเหรอเนี่ยพี่สาย
มันจะเป็นความเข้มข้นที่ ทุกคนคิดไม่ถึงด้วย
อ้าวคุณคาดเดาไม่ได้ด้วยเหรอ
ไม่ได้เพราะว่าใครจะไปเข้มทางไหนใครจะไปหวานใครจะไปขมทางไหน
อย่างคู่เรานี่จะมีกลุ่มอีกไหมครับ
มี ปัญหาชีวิตคู่
สลับไปสลับมาเหรอ
สลับไปสลับมา
ไบโพล่า
ใช่ ครับผม
เป็นไงกับการที่ต้องทำงานไอ้ความกระแสที่เข้ามาเรากับการความทุ่มเทที่เราทุ่มเทไปกับซีซั่นสอง
ก็รู้สึกดีครับรู้สึกดีใจที่ที่ทุกคนแบบสนุกไปกับมันชอบในซีซั่นสองอะไรอย่างเงี้ยครับ หายเหนื่อย
ถ้าเปรียบเทียบระหว่างซีซั่นแรกกับซีซั่นสองในความรู้สึกของพี่สาย ฝากที่กระแสที่เข้ามา
เอ่อ ในซีซั่นแรก ผมว่าทุกคนอาจจะสนุกกับการที่ เคยอ่านนิยายหรือว่าอาจจะเป็นการที่ซีรีส์ที่มันน้อยคนที่จะเห็นเกี่ยวกับแข่งรถแข่งอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่พอเป็นในซีซั่นสองอย่างที่บอกว่ามันมีอะไรมากขึ้นกว่าเดิมจากการที่นอกจากนอกจากการแข่งรถกับ พลังวิเศษที่มัน มันอัปเกรดขึ้นอะไรเงี้ยครับแล้วก็เรื่องราวที่มันเข้มข้นมากขึ้น
ฝากอีกทีพี่สายครับ
ครับผมก็ฝาก Pit Babe สองครับผม
มายาว
แล้วก็มายาด้วยแล้วก็ มาทางมายาก็ติดตามได้ทุกวันพุธครับเวลาสองทุ่มทางวิวครับผมแล้วก็ Pit Babe สอง ทุกวันศุกร์ครับสี่ทุ่มสิบห้าทางช่องวันแล้วก็เวอร์ชัน uncut ครับผมติดตามได้ครับ
อ่าโอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เก่งเก่งนี่เป็นเข้าบ้านอยู่ อยู่แล้ว
กระจุก ครับ เขินเขินมาคนเดียว ครับผม โอเควิดีโอโอเค ครับผม ขอบคุณครับ